สวัสดีครับ ครูก๊อตนะครับ มีหลายๆคน พี่ๆถามกันมาว่า ครูก๊อตมีใครอ่านเม้นให้อ่านข้อความให้ เวลาพิมพ์ไปมีคนอ่านให้หรือว่าอ่านเองหรือว่ามีคนอ่านให้หรือเปล่า อะไรเงี้ยครับ ก็อยากจะบอกว่าทุกคอมเมนต์หรือว่าทุก ข้อความผมอ่านเองนะครับ อ่านเองด้วยอะไรก็ด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ
โชคพิทยา รูปห้องสมุดโชคพิทยาเวลา10 นาฬิกาตัวเลือกเพิ่มเติมสำหรับห้องสมุดโชคพิทยาประเภท2คนดาวประหารไทยเสียรายน้อยโทร0 9 3 2 9 1 4 9 7
ก็สังเกตดูว่าผมจะฟังเร็วมาก อย่างผมจะพิมพ์หา อย่างผมจะพิมพ์หาคอมเมนต์พี่ๆเนาะ อย่างผมจะพิมพ์คอมเมนต์ผมขอเนี่ยใช้เป็นตามธรรมชาติของผมเลยก็คือ
ผู้ติดตาม7กำลังติดตามห้องสมุด
คอมเมนต์พี่ๆพิมพ์มาว่าอะไรเราก็พิมพ์ตอบมาแบบนั้นเลยนะครับ
โปรไฟล์ของดูข้อมูลเกี่ยวกับคุณ ย้อนกลับไม่ลูกค้าไม่มีคำอธิบายลูกค้า โพส1 4โลโก้โพสห้องสมุดโชติวิทยารูปโปรไฟล์ของห้องสมุดตัวเลือกเวลา10 นาฬิกาห้องสมุดรูปโปรไฟล์ของห้องสมุดโชคคนอื่นแสดงความคิดเห็นได้มีการแสดงความคิดเห็น
อย่างเช่นผมจะคอมเมนต์ว่า
รอชอใช่ที่รัสเซียกำลังแสดงไทย
มันจะมี2วิธีก็คือพิมพ์ด้วยตัวเองเลยหรือไม่ก็ใช้พูดเอาด้วยเสียงเนาะส่วนใหญ่จะใช้การพูดเอาด้วยเสียงนะครับจะสะดวกมาก เป็นโครงการที่ดีมากๆครับ เห็นไหม
ที่นะครับซ่อนการแล้ว
แล้วเราก็ส่งไปเลย
เป็นโครงการที่นะครับแสดงเปิดการค้นหาแสดงสติกเกอร์ว่าส่ง
นี่
ความคิดเห็นของคุณกำลังแก้ไขเขียนความคิดเห็นช่องแก้
เนี่ยครับเราก็จะ สามารถคอมเมนต์คนอื่น
ซ่อนการ
ได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีคนมาแอบอ่านของผมหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือผมสามารถอ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์พวกพี่ๆได้เองเลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ